สวัสดีครับ ผมชื่อน้องหมันทองครับ ครับ ขอมือ ครับ ครั้งนี้ด้วย ขอมือ โอเค ขอมือครับ ผมชื่อน้องหมันทองครับ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมชื่อน้องหมันทองครับ ผมชอบกินทุเรียนมากครับ ทุเรียนครับ อืม ทุเรียนครับ ทุเรียนหมันทองครับ โอ้ อร่อยมากครับ ผมชอบกินหมันทองครับ แล้วผมก็ชื่อหมันทองด้วยครับ อืม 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 อือหือ ตอนนี้เดือนอะไรลูก ตอนนี้เดือนสิงหาครับ จะกันยาแล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ผมก็มากินทุเรียนนะครับ ผมชอบกินมาก ผมชอบกินมากครับ ผมชื่อน้องหมันทองครับ และผมก็ชอบกินทุเรียนหมันทองด้วยครับ อือหือ ผมได้กลิ่นไม่ได้เลยครับ ถ้าผมได้กลิ่นทุเรียนผมจะวิ่งมาหาเลยครับ ผมชอบมาก ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หายใจบ้างก็ได้ลูก หายใจ อืม หายใจบ้างนะ อืม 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 อือหือ แบ่งพี่ๆเขากินด้วยไหม พี่ๆครับกินไหมครับ อืม พี่ๆครับกินทุเรียนไหมครับ อืม <coughs> อืม อืม ขอมือก่อน ขอมือ อืม ขอมือนะ อืม ขอมือ โอเค ขอมือ ให้มือไหม ขอมือก่อน โอเค ขอมือ นะ ข้างนี้ ข้างนี้ป่ะ โอเค ผมอร่อยมากฮะ อืม อืม อือหือ โอ้โหมารยาทดี กินที่ตกไม่ให้เหลือ อือหือ พอแล้วไหม พอยัง โอ้ กินไม่แบ่งใครเลยเนี่ย แบ่งแบ่งแม่ได้ไหม แม่อยากกินด้วยเนี่ย ได้ไหม ให้แม่กินด้วยได้ไหม โอ้ จะหมดละเม็ดหนึ่งเนี่ย อืม อือหือ แม่ก็ไม่แบ่ง ไม่แบ่งใครทั้งนั้น อืม ผมชื่อหมอนทองฮะ ผมชอบกินทุเรียน ปวดหัวจริงๆ อืม พอยัง พอแล้วไหม หมดแล้วเนี่ย โอ้ เอา มันตกที่มือนะหนูเห็นที่มือหนูเนี่ย มัน อือหือ หมดแล้วนะ เม็ดหนึ่งหมดแล้วนะ พอแล้วนะลูก พอยัง อืม อือหือ อร่อยมาก อืม ผมเกิดมาเพื่อกินฮะ ผมเกิดมาเพื่อกิน กินทุเรียนฮะ ผมผมชื่อหมอนทองฮะ ผมชอบกินมากฮะ อร่อยมากเลยครับ แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี อืม หมดยัง พอยัง นี่ เกลี้ยง เกลี้ยงเลยครับ หนึ่งเม็ดครับ ของผมครับ เกลี้ยงเลยครับ อือหือ อือหือ พอยัง อืม อืม พอแล้ว บ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบาย อืม ไปแล้วน้องหมอนทอง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ที่มาชมคลิปผม กินทุเรียนครับ